เราใช้ใบเคลที่สวนเราเองเนาะไร้สารพิษแน่นอนไร้สารตกค้างต่างๆนานา ปลูกเองกินเอง นี่ออเดอร์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะวันอาทิตย์สบายๆนะครับ เราจะเอากากออกนะเรากินแต่น้ำเปล่าๆน้ำเขียวๆเนี้ยเอาแต่น้ำมัน ก็เคยกินแบบมีผงแล้ว ไม่รอดเนาะมัน มันติดคอนะครับก็เลยกินแบบแยกผงเลยว่าแยกกาก ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนะรสชาติก็ค่อนข้างที่จะ เปรี้ยวๆนะแล้วก็จืดๆมีความติดหวานนิดๆนะครับ กินง่ายนะกินไม่ยากสำหรับคนไม่กินผักไม่เหม็นเขียวเลยนะครับ กินได้เลยสบาย โอเคเดี๋ยวเรากินอันนี้หมดแล้วเราก็จะไปเก็บผักแพ็คผักกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าเราจะแพ็คผักวันนี้ประมาณกี่กิโลแล้วก็ วิธีการแพ็คผักวิธีการเก็บผักวิธีการเด็ดใบเสียนะครับริดใบเสียออกเราทำยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยครับ O'ponic farm สวัสดีครับวัน